รายงานผลการบริหารจัดการและการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา โรงเรียนเชียงรายปัญญานุกูล จังหวัดเชียงราย สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เพื่อขอรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับชาติ ประเภทโรงเรียนเฉพาะความพิการ โรงเรียนเชียงรายปัญญานุกูล จังหวัดเชียงราย เป็นโรงเรียนเฉพาะความพิการ จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในรูปแบบอยู่ประจำและไปกลับ ปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจำนวน 403 คน ภายใต้การบริหารงานของนายสุวิทย์ อินตวิกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงรายปัญญานุกูล จังหวัดเชียงราย โรงเรียนเชียงรายปัญญานุกูล จังหวัดเชียงราย ได้ดำเนินงานตามรูปแบบการบริหาร CRP Model C Care การดูแลเอาใจใส่นักเรียนอย่างรอบด้าน R Responsibility ความรับผิดชอบในการดำเนินงานของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกระดับ P Professional ความเป็นครูมืออาชีพในการปฏิบัติหน้าที่การดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามระบบ CRP Model เป็นกระบวนการบริหารจัดการ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการวิเคราะห์ข้อมูลของโรงเรียนอย่างเหมาะสม การดูแลเอาใจใส่นักเรียน โดยยึดหลักพ่อแม่ดูแลลูก ผ่านกระบวนการฝึกทักษะชีวิต ทักษะการช่วยเหลือตนเอง โดยมีครูดูแลนักเรียนตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งมุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ไม่เป็นภาระของผู้อื่น โดยมีกระบวนการบริหารจัดการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้ทฤษฎีวงจร Deming Cycle PDCA ส่งผลให้งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียน ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านกระบวนการ 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. รู้จักนักเรียนรายบุคคล ทางโรงเรียนมีการดำเนินการเก็บข้อมูลของนักเรียน โดยการสัมภาษณ์ผู้ปกครองอย่างละเอียดในขั้นตอนการรับสมัครนักเรียน การติดตามเยี่ยมบ้าน 2. การคัดกรองนักเรียน ครูประจำชั้นดำเนินการคัดกรองนักเรียน โดยใช้แบบประเมิน SDQ ในระบบ eSchoolMaster จากผลการคัดกรองในปีการศึกษา 2563 ถึงปีการศึกษา 2565 พบว่า นักเรียนกลุ่มปกติเพิ่มขึ้น นักเรียนกลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหาลดลงอย่างต่อเนื่องตามตาราง 3. การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมบูรณาการ กิจกรรมบำบัดฟื้นฟู รวมถึงการฝึกทักษะงานอาชีพ ที่ส่งเสริม พัฒนา ต่อยอด ป้องกัน แก้ไขปัญหาของนักเรียนอย่างเป็นระบบ 4. การป้องกันและแก้ปัญหานักเรียน ครูทุกคนเป็นที่ปรึกษา ให้คำแนะนำ และแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียน ผ่านกิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมฐานการเรียนรู้สุนทรียสหบำบัด กิจกรรมฐานการเรียนรู้คุณธรรมจริยธรรมนำชีวิต กิจกรรมฐานการเรียนรู้ศาสตร์พระราชา กิจกรรมกีฬาและนันทนาการ กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด รวมถึงกลุ่มไลน์แก้ปัญหาพฤติกรรมนักเรียน และโครงการอบรมต่างๆที่หลากหลาย 5. โรงเรียนมีการส่งต่อนักเรียน แบ่งออกเป็น 2 ลักษณะคือ 1. การส่งต่อภายในโรงเรียน เมื่อครูพบนักเรียนที่มีปัญหาพฤติกรรม สามารถส่งต่อไปยังนักสหวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหานักเรียนตามความเหมาะสม 2. การส่งต่อภายนอกโรงเรียน เมื่อนักเรียนมีปัญหาด้านสุขภาพ หรือประสบอุบัติเหตุ ครูอนามัยมีการประสานงาน และส่งต่อนักเรียนไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงทันที จากการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของโรงเรียนเชียงรายปัญญานุกูลจังหวัดเชียงราย ภายใต้รูปแบบการบริหาร CRP Model ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลมากมาย